สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะทุกวันเสาร์เวลานี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีพบกับดิฉันนารยาต่อตระกูลในรายการหอศิลป์ทีวีไทยนะคะและวันนี้นำท่านผู้ชมมาที่ศูนย์ประติมากรรมกรุงเทพค่ะซึ่งเป็นสถานที่จัดแสดงงานประติมากรรมของเอกชนและก็ดำเนินการโดยคุณเสริมคุณคุณาวงศ์แขกของเราในวันนี้ค่ะ ด้วยความชอบงานศิลปะตั้งแต่เด็กทำให้เสริมคุณคุณาวงศ์อดีตช่างภาพอิสระและเจ้าของธุรกิจรับจัดงานแปลเปลี่ยนความหลงไหลในงานศิลปะมาสะสมผลงานหลากหลายทั้งงานจิตรกรรมและงานประติมากรรม โดยเฉพาะงานประติมากรรมจะชื่นชอบเป็นพิเศษเพราะเป็นการสร้างสรรค์ความงามแบบ สามร้อยหกสิบ องศาของวัตถุซึ่งสอดคล้องกับการถ่ายภาพที่บันทึกความงามออกมาจากวัตถุเช่นกัน
ผมสนใจด้านถ่ายภาพมาซึ่งมันเป็นเรื่องของการถ่ายวัตถุ
อืม
ลอยตัวอะไรคล้ายๆอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะอ๋อ
แล้วก็ประติมากรรมก็เป็นวัตถุลอยตัว ก็
อืม
มีความประทับใจในพวกประติมากรรมคลาสสิกของยุโรปอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็รู้สึกเห็นศักยภาพของประติมากรไทย
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าน่าจะน่าจะนำมาเก็บไว้ กลัวพังหมด
อืม อืม <laughs> ค่ะ ศูนย์ประติมากรรมกรุงเทพจัดแสดงผลงานสามส่วนด้วยกันค่ะคือลานด้านหน้าอาคารซึ่งเป็นงานกลางแจ้งขนาดใหญ่ ส่วนที่สองเป็นลานบนอาคารที่จัดแสดงผลงานขนาดย่อมโดยเฉพาะผลงานของอาจารย์เขียนยิ้มสิริที่จัดแสดงไว้หลายชิ้นที่หน้าลิฟต์ ส่วนลานหญ้าก็มีผลงานของศิลปินหลายท่านโดยเป็นการจัดแสดงเพื่อความสวยงามเข้ากับอาคาร
บริเวณนี้เราก็จะมีประติมากรรมชิ้นเยี่ยมๆหลายชิ้น เช่นชิ้นนี้เนี่ย
ค่ะ
โดยอาจารย์ชำเลืองวิเชียรเขตศิลปินแห่งชาติด้านประติมากรรม
อืม อืมค่ะ
นะฮะ
แล้วคลังจริงๆสำหรับที่จัดแสดงประติมากรรมอยู่ตรงไหนคะ
คลังประติมากรรมจะอยู่อีกส่วนหนึ่งด้านล่างนะฮะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปชมกันครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการศิลปะสมัยใหม่ของไทย
ค่ะ
เพราะว่าจากที่ ต้องเรียกว่ารุ่นแรกนะฮะเมื่อพันปีที่แล้วถูกไหมฮะที่มีพุทธรูป
ค่ะ
เกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วก็มาถึงยุคที่เรียกว่าศิลปะสมัยใหม่ซึ่งเป็นพระราชนิยมของสมัยรัชกาลที่ห้า
พระรูปเหมือนพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระรูปปั้นองค์แรกที่ปั้นในขณะที่ยังพระชนชีพอยู่โดยเซซาเรฟันตาคิโอติประติมากรชาวอิตาเลียน ส่วนพระรูปเหมือนสมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์องค์นี้ศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีได้ปั้นขึ้นเพื่อเป็นการแสดงศักยภาพและฝีมือชั้นเลิศให้เป็นที่ประจักษ์และได้รับการยอมรับในความสามารถให้เป็นผู้ปั้นพระรูปเหมือนพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และต่อมาพระรูปองค์นี้ได้เป็นต้นแบบในการขยายงานเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ที่หน้าสวนลุมพินี
ที่งานชิ้นนี้ ซึ่งเอ่อเป็นงานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งของท่านก็คือปั้นอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะฮะซึ่งซึ่งถ้าดูในมุมอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
จะเห็นความมีพลังนะฮะของสายตาของพระพักตร์อะไรต่างๆออกมาอย่างชัดเจน
ค่ะ
นั่นคือบทสรุปของชีวิตศิลปินคนหนึ่งที่เป็นทั้งครูเป็นศิลปินและเป็นครูศิลปะที่ยิ่งใหญ่คือรูปปั้นศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีที่เป็นฝีมือของอาจารย์สนั่นศิลากรรูปนี้ครับ
อ๋อ นี่คือลูกศิษย์ของอาจารย์สิงห์
เป็นคนปั้นอาจารย์ทีหนึ่งครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อาจารย์ไม่ได้ปั้น self-portrait ของตัวเองเลย ครับ
อืม ค่ะ
ครับเรามาดูตรงนี้เนี่ยเออเป็นลายของคอลเลกชันของครูคำอ้ายเดชดวงตาเป็นผู้ที่อุทิศตัวเองให้กับงานศิลปะมาก
ค่ะ
ตัวอย่างเช่นงานชิ้นนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะฮะที่ต้องเรียกว่า ท่านศาสตราจารย์ชลูดนิ่มเสมอเนี่ยมาดูตรงนี้แล้วให้ความเห็นว่าโอ้โหเอาจริง
ค่ะ
สลา สลาคำอ้ายนี่เอาจริงนะฮะ
อืม
ที่สร้างงานระดับนี้มานะฮะทั้งขนาดนะฮะแล้วก็ทั้ง detail รายละเอียดเด็กๆชอบกันมากเพราะว่ามันนับสัตว์
ค่ะ
ชนิดต่างๆว่ามีกี่ตัวที่ประกอบกันเป็นตัวช้าง
ที่ประกอบกันเป็นตัวช้าง อย่าว่าแต่เด็กๆเลยค่ะ เอดูเอยังชอบเลย
ครับ
นะคะ ทีนี้คุณสมคุณคะ เท่าที่ดูสถานที่ในการจัดแสดงตรงนี้ ดูเหมือนว่าเป็นคลังสินค้าประกอบกับคลังประติมากรรมด้วย ทำไมถึงเอาสองอย่างนี้มาจัดรวมในที่เดียวกันล่ะคะ
ครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของเอ่อแนวคิดในเรื่องที่ว่าจริงๆแล้วไม่ว่าวัตถุนั้นจะเป็นวัตถุชนิดใด
ค่ะ
ก็ล้วนแต่ว่าเป็นวัตถุที่มีประโยชน์ นะฮะ
อืม
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้มองว่าเป็นแกลเลอรี่ ที่จะจัดแสดงแบบปกติ แต่เป็นที่เก็บงานประติมากรรมแต่ว่าให้คนมาชมได้
อืม อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับโกดังประติมากรรม หรือกับเป็นเรียกว่าเป็น
ค่ะ
Sculpture warehouse ชนิดหนึ่งเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งของการจัดแสดง
อืม ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าพนักงานของที่บริษัทเองก็สามารถที่จะซึมซับกับงานประติมากรรมไปด้วย
ครับในบริษัทพนักงานบริษัทก็ ต้องเรียกว่าอยู่ในแวดวงศิลปะไปด้วยนะฮะก็กล่อมกล่อมจิตใจ
อืม ค่ะ เสริมบรรยากาศการทำงานด้วย
สร้างรสนิยม
อืมค่ะ
ครับ
นอกจากผลงานของศิลปินชื่อดังหลายท่านแล้ว ภายในคลังประติมากรรมนี้ยังมีประติมากรรมครุฑขนาดใหญ่ ซึ่งศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีเป็นผู้ปั้นหัว และปรับแก้ที่ลูกศิษย์ปั้นส่วนอื่นไว้ โดยประติมากรรมพญาครุฑชิ้นนี้ เป็นการผสานศิลปะแบบตะวันตกและของไทย เพราะเป็นพญาครุฑที่ถูกปั้นให้มีกล้ามเนื้อของมนุษย์ ตามหลักกายวิภาคศาสตร์อย่างชัดเจน ตามศิลปะตะวันตก โดยคุณเสริมคุณบอกว่า ผลงานชิ้นนี้ใช้เวลาในการขออนุญาตผลิตและการหล่อรวมนานนับ ห้า ปี
แล้วใหญ่ขนาดนี้เอาเข้ามาภายในอาคารได้ยังไงคะเนี่ย
ครับใหญ่ขนาดนี้หนักด้วยฮะหนักสามตันครึ่งก็วิธีเอาเข้ามาก็ต้องตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็มาประกอบกันที่นี่นะฮะ
ถึงสามารถที่จะประกอบการเป็นพญาครุฑที่ขนาดใหญ่ขนาดนี้ได้คุณสมคุณคะและถ้าใครอยากจะเข้ามาชมงานประติมากรรมที่ศูนย์ประติมากรรมกรุงเทพทำยังไงคะ
ครับก็สามารถเข้ามาชมได้เลยในวันธรรมดานะฮะแล้วถึงวันเสาร์ เอ่อเว้นเฉพาะวันอาทิตย์และจันทร์นะฮะส่วนหมู่คณะก็ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถือว่าเป็นการเปิดกว้างสำหรับทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นบุคคลทั่วไปเด็กนักเรียนนักศึกษาเพื่อที่จะเข้ามาชื่นชมแล้วก็ศึกษางานประติมากรรมไปพร้อมกันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณเสริมคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมคะในช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ